ที่ใจน้องมัน ยังหักไผอีกได้บ่โอ้ยหัวยองหัวหยุ่งพี่น้องเอ้ย สบายดีสวัสดีตอนสวยๆพี่น้องตอนนี้ขึ้นมาปักซองนะคะ อยู่ที่ร้านอาเปียว อาเปียวการค้านะคะ ขายรถจักรทั่วไปพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คือสิขึ้นมาเอาป้ายเนาะเพราะว่าเพิ่น โทรบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ขึ้นมากับท้าวเลี้ยวคือเก่าล่ะค่ะ ตีหัวกันขึ้นมาแต่เช้าพุ่น แตกน้ำอีกแล้วค่ะ ที่ปักช่องพี่น้องเอ้ย ใส่ละมาแล้วบ่ โดย โอ้ว้าวโอ้ว้าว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  ข้าวมากินนะฮะ ข้าวมากินกินแต่กาแฟ โย สบายดี ไม่มืดข้าวไม่กิน กินแต่น้ำ สิมาเพิ่นสิมาเปลี่ยนป้ายก่อนพี่น้องใส่ป้ายโดยโดย มันคือป้ายทะเบียน
ชื่อนั่นตะพ้น
ณัฐพล
นันตะพ้น ชื่อตรงนั้น
มีแต่ค่าป้ายห้าร้อย
โดย
ชื่อกับป้าเด้อชื่อเด้อ คือมีอันเดียวส่ง เอาไว้กัน
ใช่
ไว้คิดดู หนึ่งสี่
หวยลาวเด้อหวยลาวเด้อมื้อนี้เด้อหกสองแปดสาม
แม่นแม่นแม่นเฮงๆเด้อ
เฮงเฮงปังปัง
แต่จะชื่อน้ำเจ้าครับ
อ่าฮะ เมื่อเมื่อเอาลงมือแรกนะขี่ขี่ซ่าๆนะฮอดไปนะครับนน
เป็นอะไร
มื่นขี้ตมเปรี้ยมลง ลงไปฮอดว่าสิซื้อเลข บ่ทันมันออกสามเจ็ดเลย
ออกก็โอ้ย
ออกสามเจ็ดเลย
เออออกสามเจ็ดเลยบัดนี้ใครจะไปซื้อ
แล้วเลขรถเจ้าสามเจ็ดแล้ววะ
แมนเลขจากมันนั่นสี่สามเจ็ด
เจ้าซื้อรถมันคอยจะซื้อนับอยู่
แล้วไปซื้อเลขกุญแจมันอีกเลขกุญแจมันอีกใครจะไปถือเลขกุญแจแต่ว่าซื้อเหมือนน้ำนะ
ศูนย์สามสาม เอาแล้วถือเลขกุญแจมาให้ดู เห็นไหมบอกคอยซื้อ
เมื่อน่ะฝัน ฝันน่ะออกเลขกุญแจเต็มๆเลยแปดซีซีนะหากบ่ได้ซื้อ
ได้ระบุซื้อแล้ว
เลขอำเรา
เป็นวัติกับป้ายครับเนาะ
เด้อ
หกสองแปดสาม
อือฮึ
คอยนี้ได้คอยจะซื้อน้ำเจ้าน้ำมัน
เอาเลยปนเอารถปนเอารถในสี่ตัวนี่
เลขห้าศูนย์สามสี่สามแปดสาม
ครบสุดแล้วเลย
โอเคขอบใจหลายๆ
มีป้ายวายได้ของเจ้า อ่ะอันเขาซื้อแต่เลื่อนหาครับยังบ่ทันไหลอยู่เดี๋ยวนี้ป้ายป้าย
แคปกัน
ก็ยังงงอยู่
มีปัญหายังมาหาหันคือเก่าเด้
เนาะ
โอเคขอบใจ
อเจ้เด้อ
นะ
มาใส่ป้ายรถแล้วก็มาแวะกินตำพี่น้องเลย มาแวะกินตำสักหน่อยนะคะ
สไลนาง
นางอยากกินตำข้าวก็ไม่กิน มีอะไรก็กินไปไม่มีแซลมอนก็กินกุ้ง อือหือกินเลยครับกินเลยครับวันนี้พี่เลี้ยงเองครับ
ใครเลี้ยง
พี่นี่แหละครับ กินให้ท้องแตกไปเลยครับ ข้าวไม่ต้องแดกครับแดกนี่แหละครับ เอา มากินเหรอ ไม่ใช่แต่
รอปลาหมึกอยู่
จะต้องรอให้มันครบ คือสั่งหลายแท้มีเงินจ่ายครับบอก
ไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่เป็นเห็นเป็นไรเลยล้างจานให้เขา
อืมจ้า
เป็นทาสรับใช้เขาสักสองสาม
จ้า เขาให้จ่ายเดือนหนึ่งนะคะ ตำกุ้งพี่น้องเอ้ยต้มเลียดนะคะ อันนั้นก็กุ้งคือกัน จักเธอสั่งแนวใดบอก
ไหน
อันนี้ก็กุ้งบ่ล่ะ นี่ก็กุ้ง
อันนี้ทะเลรวม
เลยไหล
อันนี้ก็ตำกุ้งสด
อืม
บ้า
อืมอ่ะอ่ะ เอาเข้าไป อืมเอาเข้าไป
ทำไมไม่เห็นนะ
ต้องได้กินกันพอดี
มืดวะ
ไม่ต้องเอาหรอก ก็กล้องจะแตก ก็สิได้ ก็สิได้กิน วันนี้งดเข้าป่าพี่น้องเอ้ยเข้าเมือง เข้าเมืองมาเปลี่ยนบรรยากาศกินของต่ำๆในเมืองพี่น้องเอ้ย โอ้
เสียเอ้ย
สิได้กินบ่เด้
อะไรนะมึง
กินแล้วก็กินให้หมดด้วย ไม่หมดไม่หมดไม่ต้องกลับเดินกลับ
แซ่บหลาย แซ่บหลายๆ แซ่บหลายๆ
มันไม่อร่อยเท่าหอย เดือหรอก
มันก็อร่อยกันคนละแบบ อร่อยคนละแบบไงครับ ว้าย
กินก็ไม่เรียก
วันนี้เราไม่เข้าป่านะวันนี้ วันนี้เราเข้าในเมืองเราไม่เข้าป่าแล้ว
หาเรื่อง หาเรื่องเสียตังค์
<laughs>
กินของป่าก็ดีอยู่แล้ว
ไม่ได้พี่น้อง มีแต่ของแสบๆทั้งนั้น
กินเทื่อนี้ให้มันคุ้มจักห้าเดือนเด้อ ห้าเดือนแล้วก็กินทีหนึ่ง
ถือว่าแบบ เขาเรียกอะไรวะ กำไรชีวิตเล็กๆน้อยๆเนาะ
บ่น้อยเลย หลายเติบอยู่นะ
อืม กินไปเถอะ
ลมอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมันก็ลมลม มากินที่ร้านสามปอ ร้านตำที่มีชื่อเสียงนะคะ
อืม
แถวย่านปากซ่องนี่แหละพี่น้องเอ้ย แซ่บที่สุดร้านนี้
แซ่บหลายแซ่บอีหลี เอาตรงๆแซ่บ
ร้านลมเด้ ต่างกันบ่กับร้านลม
อย่าไปเทียบเลย ร้านนี้อร่อย
แต่มันก็ร้านอันนั้นน้อง
อร่อยจริงไม่พูดอ่ะ
ที่อำมารัตไปกินมัน
อร่อยแบบ อร่อยอ่ะ มีตำกุ้งสด ตำรวมทะเลแล้วก็หมึกลวก กับต้มเลือดหมู
อ้ายลิปสติกติดแหละ ไม่ได้ซื้อขาตั้ง
บ่เห็นข่อย
ไม่เขียนขึ้นเลยกระดาษนี่เหรอ
อืม
อ๋อขออภัยมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ชิมด้วยกุ้งสดนี่
น้ำต้มเลือดกัน
มาเด้อ
ต้มเลือดโกโก้ มาเอาข่าวเลย
เอาปะไม่เอาเนาะ เราก็กินให้หมดอยู่แล้วไปกินเลย อืม
อย่าลืมซื้อหวยลาวด้วยพี่น้องเลย ป้ายรถเจ็ดสีออกแล้ว หกสองแปดสาม ปนเอาเด้อ ขอให้เฮงๆมันหมายมื้อแรง กำลังซื้อตั้งแต่เมื่อวานนี่มันบ่ออก ซื้อศูนย์สามมันออกหนึ่งสามเลขเวียดทุกคน
ว่านี่ต้องออกแน่นอน
แน่นอน เอาเพิ่งไปสั่งน้ำ สั่งน้ำไป สิ ไปเพื่อนไม่ถาม
ขอตะโกนก่อนนะ สาว เอาเป๊ปซี่ โดย
โอเค ก็ได้เยอะนะ เท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบพันนะ จานนี้เจ็ดสิบพัน <laughs> ถ้าไม่มีเมียรวยนี่กินไม่ได้ใช่ไหม
กินมันกลุ่มจักสามเดือน
เฮ้ย อืม เลือกจืดจอกแมวดำแล้วมัน
ไม่เบาหลายๆ ไม่ใช่ออกเลขห้าม
อืม
สิซื้ออันนั้นก็สิเว้าขลาดไปทางหนึ่งมันจะถือบอก กินได้ก็กินไปเนาะพี่เนาะ แพงกับซื้อค่ะกันน้ำกินนะบ่ได้คิดที่ แต่ก่อนจะกินก็ต้องไม่เว้ากันนะคะ เว้าเพื่อให้กินแซ่บ เว้าเพื่อให้คนกินแซ่บ มันแพงหมักเน่าเปลือกหมักเน่าก็กิน ยำไป บวงสดใส่ มันก็อาจจะหายนะ เมื่อวันปรุงเลยเหรอ สำเร็จต้องปรุงอ่ะ
ปรุงดิอันนี้ไม่ได้ปรุงถ้ามันอร่อยถ้ามันอร่อยไม่ต้องปรุง
เนี่ย อร่อยนะ
อืม ไม่ต้องปรุงหรอก อืมมีแต่ก้อนใหญ่ๆโคตรโคตร
นี่นะกินมันอยากเนะ
เพราะว่าโอ้ คันมันมันแบบ เขาใส่ปลาร้ามันก็จะดี มันก็แซ่บดอกปลาร้ามันคนละแบบเนาะ แล้วบ่
มันได้น้อยจัง มันได้กุ้งจักโต
ถึงยามกินเราก็ต้องกิน ถึงยามทำเราก็ต้องทำ
ถึงยามกินก็ต้องกินถึงยามนอนก็ต้องกิน
<coughs>
เพราะกระดาษเนี่ยด้วยอยู่ มือ ขับรถขึ้นมาพี่น้องครับ อังสีเป็นคนขับ วิดีโอกระโดดขึ้นมาขี่คอ โคตรโห
บุญเท่าไหร่แล้วยังไข่ยังเหลือ
คันให้เพิ่นขับมันคือหอยไต่เนี่ย หอยกระเทือ ไม่ทันใจนางสีขับเอง เบิ้ลอย่างเดียว ขี่แบบบ่มีคุ้มเลย มือก่อน ขึ้นมาให้เพื่อนครับ จนตาปู มันไม่ยังดอกขี้ดินเข้าไปอยู่นะฮะ ขอบหมวกก็มักใส่
ให้พูดถึงเรื่องเขาให้พูดถึงเรื่องคอมเมนต์มา
นี่เลย
<laughs> บางคอมเมนต์ก็เนาะ
ไปที่ไปที่
ก็ไม่อยากอ่านหรอก ไม่อยากใส่ใจเท่าไหร่
ก็ต้องใส่
แต่มันก็ต้องแบบเนาะ
ไม่ใส่ใจก็ได้ค่ะ
เกี่ยวกับยายนั่นหลาย เรื่องบางเรื่องกันเนาะ หรือว่าดูกันแบบขำๆสนุกเฮฮากันไปเนาะ
เขาก็ดูขำๆนะ
อืม
ตัวเองงั้นคิดหลาย
ไม่
อืม
ก็ไม่อยาก พูดถึงก็แบบเราก็
อืมไม่รู้
เราก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอกเราแค่แบบบางครั้งมันก็เนาะ มันก็มากเกินอ่ะมันเขาเรียกอะไรแบบ
อ่าก็คนความคิดต่าง
อืม
จะไปห้ามความคิดคนไม่ห้ามได้แล้ว ห้ามไม่ได้
คนบางคนก็อยากให้เราเป็น แบบที่เขาต้องการนะเนาะ คนร้อยคนก็คิดไม่เหมือนกันคิดคนละแบบ เราก็ มันก็เป็นไปไม่ได้เนาะอืม
ต้องพูดเรื่องคอมเมนต์มาทำไม วะกินอยู่
เอ้า ก็ ก็จะไม่พูดจะไม่อะไรก็แบบจะเฉยๆแต่ว่ามัน มันก็ควรต้องพูดอะเนาะ
เฉยๆเฉยๆแต่งานมันอย่างนี้ไม่ได้ ไม่หมดเลย มันอิ่มแล้วนะ กินแล้วก็กลับบ้านนอน อย่างเดียว อันนี้คือ หนังสือรถดอกพี่น้องเลย กระทรวงโยธาธิการและขนส่ง
หวยลาววันนี้ออกแน่เลยหวยลาว
กรมขนส่งปึ้มติดตามการขึ้นทะเบียนรถ ในสปป.ลาว ชื่อข้าพเจ้าเองหรือท้าวณัฐพล <laughs> คุณกัทวงศ์ บ้านคึมสว่างเมืองสองคอนแขวงสระเขต แล้วก็แล้วก็ นี่คือทะเบียนรถนะคะ ได้มาแล้วค่ะ หกสองแปดสามเด้อ จัดไปหวยลาวมานี่ มันนี้วันที่
ยี่สิบเก้าไหมฮะ
ที่ยี่สิบเก้าอีกสองมื้อกับหวยไทยอีกน้องเอ้ย จัดหอดหวยไทย
อืม ใช่เหรอยี่สิบเก้า
อืม อึ้งละสามสิบมื้อกับวันที่หนึ่ง
อืมยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าแล้วจะสิ้นเดือนแล้ว ก็มันสิออกเลข รถอะไรเลยเธอพี่น้องบางนี้เว้าล่ะ ลืมเอารถเขามาคืนนั่น จอดไว้จนตีสี่ยายนี้มาเคาะประตู ยายนี่หายหัวเมื่อคืนนี่นะ
จดไปรถขึ้นมา
หากแต่ว่าล็อกคออยู่ ไปอาบน้ำมาเนาะ อาบน้ำมาแล้วก็นอนลงเล่นโทรศัพท์
ต่างคนต่างนอน
นอนเล่นโทรศัพท์แป๊บนึงเพราะว่าเอา หลับ เดี๋ยวนี้โทรมากับบ่ได้ยิน จนเรามาเคาะประตู เราหายหัว โอ้ยลืมจะลืมแกขี้หูขี้ตาขึ้นมาเอารถเขา จะมันซ่า แต่มันต้องออกรถรถแน่นอนนะคะอย่าลืมซื้อสามเจ็ดนำเด้อพี่น้องเลย สามเจ็ดนะคะ อะไรล่ะคะ แต่บ่ฮู้
มันขึ้นขอบกับฟันว่าล่างรถขั้นนี่แหละ
เหรอ
จะออกเลยรถงานนอน
เพราะว่ามันมีทั้งเลขอัน เลขเครื่องเลขเครื่องมันนำนะพี่น้องเอ้ยสามเจ็ดสี่สามเจ็ดเลยก็ เลขกุญแจนะแปดสี่สี่ แล้วก็เลขทะเบียนได้มาใหม่ๆหมาดๆ
มีนาขายนาเลย ขายนามาซื้อ
โอ้ ตะอุกตะทุกง่ายแต่เด้
<laughs>
ซื้อไปตั้งแต่หวยเวียดไปเลยพี่น้องเอ้ย โอเคนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ก็ขึ้นมาเอาป้ายทะเบียนรถนั่นเองแล้วก็พากันมาแวะกินตำแล้วก็สิได้กลับลงแต่บ่ฮู้สิได้ไปทางใดต่อบ่ บอกกันไม่เสียวันอะไรเมื่อวาน
จะไป แล้วว่าจะไปกินปลา
ผมอิ่มแล้วแหละ ไม่ได้กินแล้วแหละ
วันนี้ยังไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่าวันนี้นะ
ไม่ได้ไปกับพักผ่อนนะคะ
ถ้าบ่ได้ไปมื้อนี้กับมื้ออื่นพุ่นละมั้ง
ไม่ได้ไปกับพักผ่อนนะจักมือเนาะพี่น้อง ทีนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเหมือนสุขสุขคนเด้ออย่าลืมนะคะ
สบายด
หกสีองแปดสามเฮงเฮงปังปังเจสีจัดในคำนี้
ปังทุกคนวันนี้
ไปเลาะซื้อหวยอันเลขสี่ตัวซะกัน หกสองแปดสาม เลขสวยนะคะไม่มีศูนย์